สวัสดีครับ ผมอาจารย์กรกร วงศ์ภาติกาเสรีนะครับ เป็นอาจารย์ประจำภาควิชาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ คณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดล
พนิดาโยมบุตรนะคะ เป็นนักจิตวิทยาคลินิกภาควิชาจิตเวชศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลค่ะ Metaverse ในวงการสุขภาพจิตถือว่าเป็นเรื่องที่ใหม่มากๆนะคะ การนำไปใช้จริงอาจจะยังไม่ค่อยเห็น แต่ว่าโดยส่วนตัวมองเห็นโอกาสที่น่าจะนำมาใช้ในการช่วยเหลือผู้ที่มีปัญหาสุขภาพจิตค่ะ เพราะว่า Metaverse เนี่ยทำหน้าที่เป็น Safe Space ให้คนที่ต้องการความช่วยเหลือสามารถเข้าไปพบนักบำบัด หรือว่าทำอะไรบางอย่างในสถานที่ที่เป็นสิ่งแวดล้อมเสมือนอันนี้ขึ้นมา ซึ่งก็จะลดข้อจำกัดหลาย ๆ อย่างได้ค่ะ อย่างปัจจุบันเนาะคนที่ต้องการความช่วยเหลือด้านสุขภาพจิตเนี่ยเวลาที่เขาจะมาพบนักบำบัด พบจิตแพทย์ พบนักจิตวิทยา มันก็จะมีทั้งเรื่องของต้องใช้เวลาต้องเดินทาง เสียค่าใช้จ่าย ทั้งค่าใช้จ่ายโดยตรง ค่าใช้จ่ายแฝง การเสียโอกาสจากการที่ต้องอย่างเช่นลางานหรือว่าลาเรียนมา1ครั้งอะค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องที่คนที่มีปัญหาสุขภาพจิตเป็นห่วงแล้วก็กังวลมากที่สุดคือเรื่องของความเป็นส่วนตัว เพราะว่าการที่พาตัวเองมาที่โรงพยาบาลหรือที่คลินิกบางที่เนี่ยมันต้องเจอคนเยอะมาก แล้วเขาก็กลัวการที่คนมาเห็น แล้วก็จะตีตราว่าเขามีปัญหาสุขภาพจิต เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่ Metaverse จะเข้ามาทำได้คือลดประเด็นปัญหาตรงนี้ค่ะ ในส่วนของ Metaverse เลยเนี่ยอาจจะยังไม่ได้เห็นภาพชัดสักเท่าไหร่ในส่วนที่เอาไปใช้จริงนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นแผนการพัฒนาแล้วก็แนวโน้มที่จะนำไปใช้ได้เนี่ยอาจจะเป็นเช่นใช้ Metaverse เพื่อที่จะพาผู้ที่มีปัญหาสุขภาพจิตไปเผชิญกับสถานการณ์บางอย่างที่ไม่สามารถนำสถานการณ์นั้นเข้ามาในห้องบำบัดได้ หรือว่าสร้างวัตถุเสมือนหรือบุคคลเสมือนขึ้นมาในโลก Metaverse เพื่อที่ให้คนที่มีปัญหาสุขภาพจิตหรือมีเรื่องค้างคาใจ หรือว่ามีสถานการณ์ที่ต้องฝึกสามารถฝึกในสิ่งแวดล้อมในสถานที่ที่ปลอดภัย ภายใต้การดูแลของนักบำบัดได้ค่ะ ซึ่งก็จะดีกว่าที่จะพาเขาไปเผชิญกับของจริง ซึ่งอาจจะส่งผลเสียอย่างอื่นตามมา
ด้วยตัวเทคโนโลยี Metaverse นะครับจริงๆมันเป็นการผสมผสานเทคโนโลยีหลายๆส่วนเข้าด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นการสร้างโลกเสมือนขึ้นมานะครับการทำปฏิสัมพันธ์ต่างๆในโลกเสมือนผ่านอวตารที่เป็น 3D นะครับตรงนี้เนี่ยณปัจจุบันเนี่ยมี หลายหน่วยงานเนี่ยได้ทำหรือพัฒนาตัว Metaverse ขึ้นมามากมายนะครับแล้วก็มีหลายธุรกิจที่เข้าไปในแวดวง Metaverse แล้วนะครับในเรื่องของ Metaverse ทางด้านสุขภาพจิตเนี่ยต้องบอกว่าใหม่ แล้วก็ไม่ได้ใหม่แค่ในประเทศไทยอย่างเดียวนะครับจริงๆใหม่ทั้งบนโลกใบนี้เลยนะครับเพราะว่าMetaverse เองก็เป็นเรื่องใหม่เองอยู่แล้วนะครับแล้วก็การที่เราจะเอาเรื่องของ Mental Health เองเนี่ยมาผสมผสานในเรื่องของ Metaverse เนี่ยอาจจะยังไม่เห็นภาพสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าจริงแล้ว Metaverse หรือว่า Mental Health เองเนี่ยจริงๆมันคือคนละศาสตร์เลยนะครับการที่จะเอาเข้ามารวมกัน2ศาสตร์เนี่ยก็เป็นอะไรที่อาจจะต้องหาจุดรวมกันเนี่ยค่อนข้างยากอยู่เหมือนกันนะครับแต่ถ้าเราพูดถึงในส่วนของ Mental Health กับเทคโนโลยีอื่นๆเนี่ยในต่างประเทศเนี่ยเราอาจจะเห็นตัวอย่างค่อนข้างเยอะแล้วผมไม่ได้มองว่า Metaverse เนี่ยจะเข้ามาช่วยแก้ปัญหาในเรื่องของโรคของสุขภาพจิตได้นะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย Metaverse กับสุขภาพจิตเนี่ยเรามองเป็น tool ตัวหนึ่งนะครับที่อาจจะเพิ่มโอกาสหรือเป็นช่องทางใหม่ๆนะครับให้กับผู้ที่สนใจทางด้านสุขภาพจิตทั้งคนที่มีปัญหาและคนที่ไม่มีปัญหาเนี่ยเปิดใจที่จะเข้ามาลองดูเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวกับทางด้านสุขภาพจิตได้
มีทั้งบวกและลบค่ะ แน่นอนว่าในฐานะคนที่ทำงานด้านเทคโนโลยีด้านสุขภาพจิต รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจที่จะมีเครื่องมือใหม่ๆ ขึ้นมาช่วยให้เราทำงานได้ง่ายขึ้น แล้วก็ลดข้อจำกัดลง แต่ว่าในอีก part หนึ่งก็ยอมรับว่าค่อนข้างเป็นห่วง เพราะว่าในทางการปฏิบัติจริงๆอะค่ะ ไม่ใช่ว่าทุกเคสที่จะเหมาะกับการใช้เทคโนโลยี อันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของนักบำบัดที่ดูแลเคสแต่ละเคสอยู่ที่จะคัดเลือกแล้วก็ป้องกันไม่ให้เกิดความเสียหายค่ะ
ครับก็ เนื่องจากเป็นคนพัฒนาทางด้านเทคโนโลยีนะครับก็มองว่าพอเราเอา Metaverse เนี่ยมาผูกกับทางด้านสุขภาพจิตแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่ามันดูมีความท้าทายดีนะครับเพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยเราจะเห็นในเรื่องของ Metaverse เนี่ยทำในเรื่องของการปฏิสัมพันธ์ทั่วไปนะครับแต่พอเอาเรื่องสุขภาพจิตเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วเนี่ยเราจะต้องดูหลายส่วนเลยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความปลอดภัยนะครับในเรื่องของ privacy นะครับในเรื่องของจิตใจในเรื่องของอารมณ์พวกนี้เนี่ยเราจะเอาเทคโนโลยีพวกนี้มาเสิร์ฟกับทางด้านสุขภาพจิตหรืออารมณ์ต่างๆได้ยังไงนะครับก็ถือว่าเป็นความท้าทายใหม่ๆนะครับที่น่าค้นหานะครับ ในส่วนของการนำเทคโนโลยีเข้ามาช่วยในเรื่องของทางด้านสุขภาพจิตเนี่ยก็ตรงนี้เนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างท้าทายมากเพราะว่าในประมาณ 3-4 ปีที่แล้วเนี่ยเทคโนโลยีทางด้านสุขภาพจิตเนี่ยต้องยอมรับว่าในประเทศไทยเนี่ยอาจจะค่อนข้างน้อยนะครับทางทีมเราเนี่ยมีการพัฒนาแชทบอทไม่ว่าจะเป็นตัวจับใจแชทบอทเองนะครับหรือว่าตัวใส่ใจแชทบอทนะครับที่ มีเทคโนโลยีแฝงอยู่ด้านหลังนะครับก็คือทางด้านปัญญาประดิษฐ์หรือ AI ที่จะคอยเรียนรู้ทางด้านอารมณ์ต่างๆนะครับหรือว่าประเด็นปัญหาต่างๆที่ผู้ใช้งานเนี่ยพิมพ์เข้ามานะครับฉะนั้นความท้าทายของตรงนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าโดยปกติแล้วถ้าเรามองตัวปัญญาประดิษฐ์หรือ AI ทั่วๆไปเนี่ย AI จะเก่งทางด้าน IQ มากก็คือเหมือนกับเป็นอับดุลเลยก็คือถามอะไรตอบได้หมดนะครับแต่ว่า AI ที่เก่งทางด้าน EQ ที่พยายามจะเรียนรู้อารมณ์ของคนเนี่ยยังน้อยอยู่นะครับเพราะฉะนั้นความท้าทายตรงนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเป็น challenge มากสำหรับการพัฒนาเทคโนโลยีสุขภาพจิตตรงนี้ ในส่วนของการพัฒนาเทคโนโลยีสุขภาพจิตของทีมเราที่เราพัฒนาขึ้นมาเนี้ยครับเรามีการพัฒนามาอย่างต่อเนื่องนะครับเรามีข้อมูลสำหรับการเรียนรู้ให้กับทางคอมพิวเตอร์หรือปัญญาประดิษฐ์เนี่ยค่อนข้างมากนะครับฉะนั้นณปัจจุบันเนี่ย ปัญญาประดิษฐ์ของเราเนี่ยสามารถที่จะ classify นะครับหรือว่าเรียนรู้อารมณ์ของคนได้ทั้งหมด 5 อารมณ์นะครับแล้วก็มีความถูกต้องที่อยู่ที่ประมาณ 70-80% นะครับในขณะเดียวกันเราก็ยังสามารถที่จะ explore ปัญหาของคนที่เข้ามาพูดคุยได้นะครับว่าคนที่เข้ามาพูดคุยเนี่ยมีปัญหาทางด้านอะไรบ้างนะครับมีปัญหาทางด้านการงานการเงินครอบครัวหรือความรักหรือเปล่านะครับสิ่งเหล่านี้เนี่ยก็จะมาผสมผสานกับในเรื่องของอารมณ์แล้วก็นำมาสู่ในเรื่องของการทำ intervention ต่างๆต่อไป
คิดว่าในอนาคตนะคะ ถ้ามีการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีอย่างจริงจัง โดยที่มีกระบวนการวิจัยรองรับว่ามันมีประสิทธิภาพ แล้วก็ลดความเสี่ยงให้เหลือความเสี่ยงน้อยที่สุดเนี่ย มันจะช่วยให้บุคลากรด้านสุขภาพจิต 1 ทำงานง่ายขึ้น เพราะว่า จากเดิมที่กว่าคนไข้จะมาหาเราเนี่ยระยะเวลาในการรอคอยค่อนข้างยาวนาน จากความรุนแรงของความไม่สบายใจน้อยๆเนี่ยกว่าเขาจะมาเจอเรามันกลายเป็นเยอะบางคนจากที่เป็นภาวะกลายเป็นโรคอย่างเงี้ยค่ะ มันต้องใช้เวลาแล้วก็ทรัพยากรในการดูแลรักษาค่อนข้างมาก แต่ถ้าเกิดว่าเราสามารถมีเทคโนโลยีที่ 1 ช่วยให้การช่วยเหลือเขาได้ในตั้งแต่ระยะเบื้องต้นเหมือนกับเป็น early detection early intervention แล้วก็เป็นงานในเชิง prevention หรือเชิงป้องกันนะคะ คนที่มีอาการรุนแรงมาหาเราก็จะน้อยลง อันนี้เราทำงานง่ายขึ้นในฝั่งของนักบำบัดนะคะ แล้วอีกส่วนหนึ่งที่เป็นประโยชน์อย่างชัดเจนเลยคือในฝั่งของประชาชนหรือว่าผู้เข้ารับบริการเนี่ย ถ้าเขาสามารถเข้าถึงบริการด้านสุขภาพจิต โดยมีเทคโนโลยีเป็นตัวช่วย มันจะสามารถช่วยแก้ปัญหาให้เขาได้อย่างทันท่วงที แล้วก็ทำให้เขาสามารถกลับไปใช้ศักยภาพเต็มที่ได้เร็วที่สุดค่ะ อย่างตัวแชทบอทด้านสุขภาพจิต หรือว่าใส่ใจแชทบอทที่ทางทีม Mental Health Tech Discovery พัฒนา แล้วก็เปิดให้ใช้งานอยู่ทาง Facebook ตอนนี้นะคะ ก็มีหลาย ๆ คนที่มีผู้ใช้งานที่สามารถมาประเมินภาวะสุขภาพจิตตัวเองได้ คอยติดตามภาวะสุขภาพจิตตัวเองได้ เขาจะคอยรู้ว่าช่วงนี้มันเครียดมากกว่าปกติ ช่วงนี้ซึมเศร้ามากกว่าปกติ หรือว่ามันยังเป็นภาวะ อารมณ์ทั่วๆไปอยู่ พอเขาประเมินตัวเองได้เขาสามารถรู้ได้แล้วว่าช่วงนี้ต้องดูแลตัวเองมากกว่าปกติหรือเปล่านะคะ อันนี้เป็นส่วนของการประเมิน อีก part หนึ่งค่ะที่ค่อนข้างประสบความสำเร็จก็คือตัวแชทบอทของเราเนี่ยมีการให้ความช่วยเหลือเบื้องต้น โดยประยุกต์หลักการให้คำปรึกษามา เพราะฉะนั้นผู้ที่รู้สึกว่ามีความไม่สบายใจ มีความว้าวุ่นใจ แทนที่จะโทรหาสายด่วนก็โทรติดยากใช่ไหมคะก่อนจะได้คุยกับคน จะขอนัดเข้าไปคุยกับจิตแพทย์เร็วที่สุดคิวคือ 3 เดือนอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าพอเขาคุยกับแชทบอทปุ๊บเขาสามารถ สำรวจตัวเอง เพราะว่าเรามี AI อย่างที่อาจารย์กุลกรได้บอกเนาะ AI เราสามารถ classify อารมณ์ได้ classify ประเด็นปัญหาได้ ล้อกระบวนการที่นักบำบัดจะคุยกับคนมาเลยค่ะว่า อันดับแรกเราจะชวนเขาสำรวจอารมณ์ก่อนสำรวจประเด็นปัญหา เราค่อยๆชวนให้เขาคิดหาวิธีการจัดการแก้ปัญหา อันนี้ค่ะ แทนที่เขาจะต้องต่อคิวไปหานักบำบัดที่โรงพยาบาล หรือว่าไปพบตามที่เอกชนต่างๆ ซึ่งค่าใช้จ่ายสูงเนี่ย อันนี้เขาสามารถช่วยเหลือตัวเองได้เลยค่ะ
โดยปกติเทคโนโลยีแชทบอทเนี่ยเป็นเทคโนโลยีที่ conversation ทั่วไปเลยถามตอบถามตอบหรือเราจะเห็นตามร้านค้าทั่วไป แต่พอเราเอาตัวเทคโนโลยีแชทบอทตรงนี้เนี่ยมาผูกกับในเรื่องของสุขภาพจิตแล้วเนี่ยเราเห็น Impact ค่อนข้างเยอะมาก มีหลายคนที่เข้ามาใช้ตัวแชทบอททำการประเมิน แล้วก็กลับไปเข้าทำการรักษาอย่างถูกวิธีก็คือเข้าโรงพยาบาลเนี่ยเราเห็น Impact ตรงเทคโนโลยีกับสุขภาพจิตตรงนี้เนี่ยค่อนข้างสูงนะครับฉะนั้นในเรื่องของการเปิดโอกาสต่างๆเนี่ยเราเลยมองว่าเฮ้ยเทคโนโลยีสุขภาพจิตตรงนี้เนี่ยมันยังไปได้ต่ออีกเยอะมากนะครับ
VR เป็นเทคโนโลยีที่มีประโยชน์มากๆในเชิงการบำบัด ยกตัวอย่างเช่นเคสที่มี phobia มีความกลัว หรือว่ามีความกังวลในการเข้าสถานการณ์บางอย่าง ถ้าเราพาคนไข้มาบำบัดด้วยกระบวนการ behavioral therapy หรือว่า exposure therapy เนี่ย ตามทฤษฎีมันควรจะให้คนไข้ได้ expose กับสิ่งที่เขากลัวเป็นลำดับขั้นตอน ซึ่งในหลายๆเคสสิ่งที่เขากลัวเนี่ยมันค่อนข้างอันตราย แล้วก็ด้วย setting ด้วยบริบทการทำงาน อย่างเช่นสมมติคนไข้กลัวความสูง เราไม่สามารถพาคนไข้ไปยืนบนดาดฟ้าได้ เพราะว่าต้องป้องกันความเสี่ยงหลาย ๆ อย่างเนาะเลยทำให้การบำบัดมันไปไม่สุด เราคุยกับคนไข้ด้วย resource ที่เรามีเนี่ยมันไม่สามารถพาคนไข้ไปสู่จุดนั้นได้อะค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีการนำ VR มาใช้ได้จริงใน setting ของการบำบัดเนี่ยคิดว่าน่าจะช่วยแก้ปัญหาตรงนี้ได้เยอะ แต่ก็ต้องบอกว่ามันมีความท้าทาย เพราะว่าในความเป็นจริงเนี่ยหลาย ๆ โรงพยาบาลก็มีความจำกัดเรื่องงบประมาณ แล้วก็บุคลากรด้านสุขภาพจิตก็อาจจะไม่ได้มีความเชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยีเนาะอย่างหลาย ๆ ครั้งที่พบว่ามีการนำเทคโนโลยีใหม่ ๆ มาใช้เนี่ยพอมีปัญหามี error อะไรเกิดขึ้น ไม่มีคนมาคอย support ตรงนี้ ก็กลายเป็นว่าเทคโนโลยีที่ดีและมีประสิทธิภาพและควรจะช่วยคนไข้ได้ ก็ไม่ได้ถูกนำไปใช้ค่ะ คิดว่าโดยส่วนตัว skill คงอาจจะไม่ต้อง up skill อะไรมาก เพราะว่าโดยพื้นฐานเนี่ยนักพัฒนาเทคโนโลยีต้องพัฒนาเทคโนโลยีที่จะมาช่วยให้นักบำบัดทำงานง่ายขึ้นอยู่แล้ว learning curve ไม่ควรจะสูงมากค่ะ แต่ส่วนหนึ่งที่คิดว่านักบำบัดต้องปรับตัวคือการเปิดใจรับกับเทคโนโลยีเนาะแต่เข้าใจในมุมของนักบำบัดว่าการที่จะเอาอะไรเข้ามาใหม่ๆในกระบวนการทำงาน ซึ่งทำงานกับกลุ่มคนที่เป็น vulnerable subject อย่างเช่นผู้ป่วยจิตเวชอย่างเงี้ยค่ะ ความระวังต้องมีมากขึ้นเป็นเท่าทวีคูณ เพราะฉะนั้นก่อนที่จะถึง process ที่เอามาใช้ได้ โดยที่เป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการให้บริการอย่างแท้จริง ตรงนี้น่าจะเป็นความท้าทายที่ค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียวที่จะทำยังไงให้นักบำบัดเปิดใจ ยอมรับทดลองใช้ แล้วก็ยอมรับได้ว่ายังไงมันต้องมี error เกิดขึ้นอยู่แล้ว แต่ว่า error นั้นนะมันอยู่ในระดับที่เรารับได้มากน้อยแค่ไหน และมองถึง benefit ต่อตัวผู้ป่วยให้มากขึ้นค่ะ
ก็ในส่วนตรงนี้เนี่ยก็ต้องยอมรับอย่างยังไม่ต้องถึงตัวบุคคลก็ได้นะครับในส่วนของตัวเนื้อหาเนี่ยเราเห็นค่อนข้างชัดเจนนะครับในเรื่องของศาสตร์จิตวิทยานะครับกับศาสตร์ทางด้านเทคโนโลยีเนี่ยมันคือคนละขั้วกันเลยนะครับแต่พอเราเอาสองศาสตร์เนี่ยมาเข้าด้วยกันแน่นอน คนที่ทำงานในทั้งสองศาสตร์นี้เนี่ยก็จำเป็นที่ต้องจูนเข้าหากันพอสมควรนะครับในช่วงแรกที่เราทำงานด้วยกันเนี่ยก็ต้องบอกว่ามีความเห็นที่ไม่ตรงกันค่อนข้างเยอะนะครับในฝั่งของเทคโนโลยีเนี่ยเรามองเห็นว่าเฮ้ยเราสามารถที่จะเสิร์ฟตรงนี้ได้แต่ทางจิตวิทยาเนี่ยเขาก็จะมองว่าการเสิร์ฟตรงนี้ให้กับคนไข้หรือว่าผู้ใช้งานเนี่ยบางครั้งมันไม่เหมาะสมนะครับมันสามารถ lead อารมณ์หรือ lead ปัญหาประเด็นต่างๆเนี่ยขึ้นมาได้นะครับฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็อาจจะต้องใช้ในส่วนของการพูดคุยการจูนกันพอสมควรหนึ่ง
ถ้าเป็นในฝั่งของวิศวะเนาะเขาก็จะมีระบบความคิดที่ค่อนข้างตรงไปตรงมาทุกอย่างมี structure มีขั้นตอนชัดเจน แต่ว่าพอมาข้องเกี่ยวกับเรื่องของจิตใจแล้วอะค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นเรื่องของปัญหาสุขภาพจิต มันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อน แล้วก็มีความซับซ้อน ทุกอย่างที่เราทำลงไป มันสามารถส่งผลเสียต่อผู้ใช้งานได้ทั้งนั้น เพราะฉะนั้นเราต้องระวังไปซะทุกเรื่องเลย แต่ว่าถ้าเราระวังอยู่ของเราฝ่ายเดียว มันก็โอเคเราอยู่ได้ในงานของเรา แต่พอมันมา cross กันแล้ว มันต้องหาจุดที่balance กันให้ได้ อย่างเช่น step ไหนทางฝั่งจิตวิทยาอาจจะต้อง take risk มากหน่อย หรือว่าถ้ารู้ว่ามันหลีกเลี่ยง risk ไม่ได้เราก็ต้องหา solution รองรับ แล้วก็คุยกันว่าจะทำยังไงให้มันลดความเสี่ยงให้ได้มากที่สุดค่ะ อยากให้ถ้าเห็นข่าวว่ามีเทคโนโลยีอะไรใหม่ๆเปิดตัวออกมาค่ะ อยากให้เปิดใจเข้าไปทดลองใช้งานให้เยอะๆเลยค่ะ เพราะว่างานต่างๆที่แต่ละทีมพัฒนาเนี่ยมันจะพัฒนา ต่อไปได้ก็ด้วย feedback จริงจากผู้ใช้งานจริงเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเวลาถ้าเกิดสมมติมีเทคโนโลยีใหม่ๆออกมาอาจจะแบบยังไม่ต้องตั้งความหวังสูงสักเท่าไหร่นักแต่ว่าเข้าไปลองใช้แล้วหาโอกาสให้ feedback กับทีมผู้พัฒนา อันนี้จะเป็นประโยชน์กับทางฝั่งผู้ที่อยากพัฒนางานมากๆเลยค่ะ
ในส่วนของเทคโนโลยีสุขภาพจิตเนี่ยก็ต้องยอมรับว่ามันยังใหม่อยู่ในไทยนะครับถึงแม้ว่าทีมของเราเนี่ยได้พัฒนาตัวเทคโนโลยีสุขภาพจิตมาประมาณ 4-5 ปีแล้ว แต่ก็ยังถือว่าใหม่อยู่เมื่อเทียบกับต่างประเทศนะครับ เรามองว่าเทคโนโลยีสุขภาพจิตเนี่ยมันเป็นการเปิดช่องทางให้กับ หลายๆ คนได้ลองเข้ามาตระหนักรู้ในเรื่องของสุขภาพจิตของตัวเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหรือไม่เป็นเนี่ยก็อยากจะให้ลองเปิดใจอย่างที่ทางอาจารย์ดาวบอกนะครับว่าเราสามารถเข้ามาพูดคุยเบื้องต้นได้นะครับ รู้สุขภาพจิตของตัวเองเบื้องต้นได้ก่อนที่มันจะสายเกินไปนะครับ
ถ้าไม่อยากพลาดคอนเทนต์ดีๆ เกี่ยวกับสุขภาพจิตและเทคโนโลยีสุดล้ำ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้กับพวกเรา ME HUG และทั้งทาง Facebook และ Instagram หรือจะเป็นช่องทางอื่นๆด้านล่างนี้ได้เลย